ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวรรคโลกแล้วครับอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าเอบอกทางเพราะหนึ่งผิดนะครับเพราะปกติเราจะต้อง ออกไปทาง เส้นเลี่ยงเมืองสวรรคโลกครับแต่ตรงนี้ก็คือเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเก่าครับ ก็แต่ถึงจะหลงทางเข้ามาแต่ก็ทำให้เราได้เจอสิ่งแปลกใหม่ครับได้เจอได้มูได้มองความสวยงามของ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีเสน่ห์ครับชีวิตไม่ต้องเร่งรีบอะไรอย่างสุโขทัยแห่งนี้ ดูสิครับรถก็ไม่ได้ติดชีวิตก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรอยู่อย่างนี้ก็สบายเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็แวะพัก ผ่อน น้องบอสก็ไปซื้อ เครื่องดื่มมาให้เราครับซื้อกาแฟซื้อโอวัลตินครับ นี่ก็วิวบรรยากาศเมืองเมืองสวรรคโลกครับ นั่นก็ศาลหลักเมืองครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณเก่าแก่อายุเป็นพันๆปีคู่บ้านคู่เมืองสวรรคโลกมาครับเมืองนี้ก็เป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่งนะครับก็อยู่มาตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอมนะครับก่อนที่คนไทยจะมาตั้งอาณาจักรครับ สุโขทัยครับ คนที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยสยามนะครับ ก็คือชนชาติไทยอาจจะมีเชื้อสายขอมมั่งนะครับ ก็คือ เป็นเมืองหัวเมืองฝ่ายเหนือหน้าด่านระหว่างสยามกับล้านนาครับ ก็ ตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ รถขับมาจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้ามาถึงนี่บ่ายโมงครึ่งรถก็ไม่เคยติดเท่าไหร่นะครับรถก็โล่งเลยเพราะเรามาวันที่สามสิบ แต่ว่า แต่ว่าเราก็แวะเยอะอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เราอาจจะแวะสักสิบยี่สิบนาทีแล้วเราก็จะเดินทางไปที่วัดมหาธาตุเฉลียงที่ศรีสัชนาลัยต่อนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัด มหาธาตุเฉลียงแล้วนะครับ อยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัยนะครับ วัดมหาธาตุเฉลียงเนี่ย เป็นถือเป็น วัดสำคัญวัดหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับ ก็คือ ศิลปะที่นี่ก็จะมีศิลาแลงคล้ายกับเขมรนะครับ คือประวัติการก่อสร้างก็คือที่นี่มีความเป็นมาก็คือ สันนิษฐานเวลา คือไม่ปรากฏหลักฐานนะครับว่าใครเป็นผู้ก่อสร้าง วัดมหาธาตุเฉลียงแห่งนี้ครับ แต่ถ้าตามตำนานของไทยแต่ถ้าตามพงศาวดารของไทยก็จะอ้างว่า วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ก็คือประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปีที่แล้วครับ แต่ดูจากการสันนิษฐานแล้วอ่ะ อายุของวัดเนี่ยน่าจะราวๆพันปีได้ครับเพราะว่าวัดแห่งเพราะว่าชุมชนแห่งนี้ ก็เป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีแล้วครับซึ่งก็อายุเกินพันปีขึ้นไปครับ ทรงที่ที่แห่งนี้ก็ที่วัดแห่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูป องค์องค์นี้เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุประมาณ แปดร้อยปีครับเป็นพระศิลปะสุโขทัยครับแต่ไม่ได้ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นคนสร้างนะครับ แต่ก็ ที่องค์ที่เห็นปัจจุบันนี้คือได้รับการบูรณะจากกรมศิลป์แล้วนะครับตรงนี้คือวิหารหลวงหลังเก่านะครับ แต่ก็ถูกทิ้งร้างไปนานเมื่อสมัยพระนเรศวรมหาราชท่าน ให้พวก ไอ้เทครัวพวกคนเมืองเหนือให้ไปอยู่ที่เมืองอยุธยาครับ แถวที่นี่ก็เลยกลายเป็นเมืองร้างไปครับ ส่วน พระปางนี้ก็คือเป็นเจดีย์ทรงฝักข้าวโพดครับ ก็คือถูกดัดแปลงเป็นศิลปะสมัยอยุธยาครับคือในอดีตน่าจะเป็นพวกโบสถ์พราหมณ์หรือศาสนสถานเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ในสมัยอาณาจักรเขมรมาก่อนครับ ตอนหลังเมื่อสยามเขายึดครองที่นี่ก็ได้ดัดแปลงเป็น ปูชนียสถานของศาสนาพุทธครับ แล้วก็ได้เติมฝักข้าวโพดลงไปแล้วก็เติมมงกุฎลงไปตามแบบฉบับศิลปะอยุธยาครับ ส่วนพระอุโบสถที่เห็นอันนี้คือสร้างขึ้นบนฐานเดิมครับ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับ ก็คือก่อนหน้านี้ ที่กรมศิลป์มาค้นพบครับตรงนั้นในพระบัวในพระอุโบสถก็จะมีพระประธานอยู่แล้วครับแต่เป็นองค์ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับเพราะว่าปลักหักพังมานาน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า อดีตเจ้าวาดในสมัยนั้นมีดำริว่าควรจะสร้างอุโบสถให้ กลับมาสวยสดงดงามเหมือนเดิมก็เลยได้ทำการวางศิลาฤกษ์แล้วก็สร้างพระอุโบสถ ทับทับบนฐานพระอุโบสถเดิมครับซึ่งก็พอมีหลักฐานให้เห็นว่าฐานอุโบสถเดิมก็คือใบเสมาครับที่จะเป็นหินแบบนั้นครับ แล้วก็สร้างทับขึ้นมาส่วนพระพุทธรูป องค์ใหญ่ในโบสถ์ก็เป็นองค์เดิมครับ ก็คือ พระอุโบสถพอหลังจากนั้นพอสร้างขึ้นมาก็จะเหมือนอย่างที่เห็นปัจจุบันครับส่วนวิหารหลวงแห่งนี้เหมือนเดิมเลยครับ ข้างในพระปางนี่สันนิษฐานว่าอาจจะมีพระบรมสารีริกธาตุหรือว่า หรือว่าวัตวัตถุสิ่งของพวก ของขลังของโบราณอะไรต่างๆครับ ก็ที่นี่ก็ ก็ที่นี่ก็ปรากฏในหลักฐานสมัยกรุงธนบุรีอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาที่นี่เมื่อตอนที่คราวที่สามารถรบชนะเจ้าพระฝาง ที่อุตรดิตถ์ได้แล้วแล้วก็เสด็จมาที่นี่เพื่อมานมัสการพระบรมธาตุ วัดมหาธาตุเฉลียง และก็ทำการออกเงินบูรณะปฏิสังขรณ์ให้วัดกลับมาคงดีขึ้นเหมือนเดิมครับ ก็ได้ออกเงินทำบุญด้วยบูรณะไปก่อนที่จะเสด็จกลับกรุงธนบุรีครับ และก็เมืองนี้ก็ยังไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าไหร่จนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าก็เริ่มมีการมาบุกเบิกที่นี่จัดตั้งจังหวัดสวรรคโลกขึ้นมา แล้วก็เริ่มบูรณะเมืองศรีสัชนาลัยมีการค้นหาเมืองโบราณต่างๆครับ ก็
I know we grew up a little too fast.
ข้อมูลก็ผมก็มีประมาณนี้ครับ
Where did the time go?
ก็ สรุปก็คือแต่ก่อนวัดนี้ไม่ได้เพิ่งมีสมัยสุโขทัยนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรเขมรแล้ว แต่ได้รับได้ดัดแปลงเป็นวัดทางพระพุทธศาสนาในสมัยสุโขทัยใหม่ครับ ก็เป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่สนใจมาก็สามารถมาได้นะครับ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกับอุทยานประวัติศาสตร์ครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยครับ เป็นแหล่งมรดกโลกด้วยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปดอยภูคานะครับ นี่ก็ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองห้าหกครับ เป็นถนนระหว่างอำเภอปัวไปถึงอำเภอบ่อเกลือนะครับ ตอนนี้เราเป็นได้ชื่อว่าถนนนี้ได้ชื่อเป็นถนนลอยฟ้านะครับ มันอยู่บนสันเขาครับ เข้าในเขตอุทยานดอยภูคาครับ ก็เป็นถนนส่วนหนึ่งที่ตัดสมัยสงครามคอมมิวนิสต์ไทยนะครับ เป็นถนนยุทธศาสตร์ถนนหนึ่งครับ เหมือนกับเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งครับ นั่นโค้งตัวเอสสวยมากเลยครับ นี่นี่อ๋อให้ถ่ายข้างหน้าด้วย
Well, maybe I'm done, maybe I've lost. Still putting up a fight because I love my mom, I love my family. When I was young, they would all look after me. I don't know why, but I feel like a burden.
ตามกำลังวิ่ง
I spend my life overthinking my purpose. Can't really cry, I'm so used to the hurt.
โอ้ยสวยมากเลยครับ จากนี่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณกิโลหนึ่งนะครับ โลกว่าๆครับ อากาศเย็นสบายมากครับ ตอนนี้กลางคืนก็หนาวจัดเลยแหละครับต่ำกว่าสิบองศาเนี่ยครับ เคยคือเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณปีห้าสองได้ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นมาคนก็ยังไม่เยอะขนาดนี้ครับ เงียบเหงากว่านี้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้คนก็เยอะกว่าเดิมเยอะแล้วครับ ก็นี่ป้ายถึงเข้าเขตอุทยานแห่งชาติแล้วครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาแห่งนี้ช่วงที่ฤดูที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับเพราะว่าดอกชมพูภูคาหรือดอกซากุระเมืองไทยจะออกดอกสวยงามมากเลยครับแต่น่าเสียดายคือเดือนกุมภาพันธ์เราไม่มีวันหยุดครับเราเลยไม่สามารถถ่ายเข้ามาถ่ายรูปให้สวยๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ครับ ก็ภาพก็มีในเน็ตเยอะแยะครับ หรือถ้าเพื่อนๆว่างก็สามารถมาดูดอกชมดอกชมพูภูคาได้ในที่นี่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปลายปลายหน้าหนาวครับมันจะเริ่มออกครับ แต่ตอนนี้ก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศฤดูหนาวเต็มที่ครับ อื ดูที่พัก อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาทรงเหลี่ยมนะครับเราเป็นศาลาไว้สำหรับ คนมาเข้าห้องน้ำพักผ่อนมาดูวิว ดูวิวทิวทัศน์ใน ดูตะวันตกดินได้นะครับก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมองเห็นภูเขาข้างล่างครับ ถ้าทางนู้นก็อำเภอปัวที่เราขึ้นมาครับอยู่ทางนู้นเราก็ขึ้นเลาะเขามาประมาณเกือบสามสิบโลกว่าจะมาถึงนี้ครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับก็มาถึง ก็ค่อยๆมาแต่ทางก็ชันอยู่นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นอำเภอทุ่งช้างครับ อำเภอทุ่งช้างแล้วก็ไปทางห้วยโกนเฉลิมพระเกียรติครับก็จะขึ้นไปทางนี้ครับ ก็นี่ก็หลักฐานที่บอกว่าที่นี่สูงเกินหนึ่งกิโลเมตรครับมีต้นสนขึ้นด้วยครับต้นสนป่าครับ ส่วนบ้านหลักของเรานั้นอยู่ หลังอยู่อยู่อยู่หลังริมสุดทางนู้นเลยครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ครับ ก็ตรงนี้เราก็เดินมาดูวิว ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง ครึ่งแล้วครับเราก็ เราก็อากาศก็ประมาณยี่สิบองศาครับอากาศก็เย็นนะครับ กลางคืนนี้ก็อากาศถึงสิบองศาเลยครับก็เตรียมต้องเตรียมเสื้อหนาวเลยครับ โอเคครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ โอ้อุณหภูมิเจ็ดองศานะครับตอนเช้าอย่างนี้ ดูอย่างเงี้ยครับ อากาศหนาวมากเลยครับ เราก็มาดู บ่อเกลือนะครับบ่อเกลือสินเธาว์อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งเกลือสินเธาว์ชื่อดังระดับประเทศเลยนะครับ ก็คือเป็นเกลือที่อยู่ใต้ภูเขาครับไม่ใช่เกลือจากทะเลเหมือนที่เรารับประทานกันทั่วไปครับ อันนี้ก็เกลือที่เขาทำเสร็จแล้วสำเร็จแล้ว ส่วนนี้ก็เกลือที่กำลังจะต้มครับ อันนี้ก็ใช้เตาถ่านครับหอมมากครับ นี่ความโหดของถนนนี่ครับ โอ้โห หักศอกโอ้ย นี่ต้องให้คุณพ่อขับก่อนนะครับผมทำไม่ได้ น่ากลัวมากเส้นนี้ โอ้นี่เอาอีกแล้ว ไม่ไม่ได้มาครับไม่ได้มา ถนนยุทธศาสตร์แสนโหดครับ โอ้ย ดีเราก็ขึ้นสะพานเดชานะครับสะพานเดชาติวงศ์สะพานประวัติศาสตร์นะครับปาดก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับแล้วก็สร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับแต่ก่อนเป็นทางสะพานหลักที่ไว้เชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือตอนล่างนะครับแต่ปัจจุบันเปิดเฉพาะช่วงเทศกาล